สวัสดีค่ะสองพี่น้องค่ะ วันนี้สองพี่น้องจะพามาทำเมนูแกงเห็ดเผาะนะคะ หรือเห็ดเผาะนะคะ ทุกคน อันนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกอ่อนๆเลยนะคะ เนี่ย แม่ฝากมาให้ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ มีผักติ้วแล้วก็ ไอใบแมงลักนะคะ เครื่องแกงของเราเนาะแล้วก็เครื่องปรุงของเรา อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ค่ะเราก็จะพาไปแกงเลยนะคะ ไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็ ใส่น้ำยานางไปเลยนะคะ ให้มันเดือดๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาเห็ดลงไปเลยค่ะ ทุกคน เราจะพามาแกงเห็ดเผาะเห็ดเผาะนะคะ นะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยบางคนไม่เอาน้ำยานางก็ได้นะคะ จะแกงใส่หน่อไม้หรือจะใส่แบบ ไอ พวกเป็นเขาเรียกอะไรนะลำอีลอกเหรอ ก็ใส่ได้ ใช่ อันนี้ใส่เห็ดเผาะไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่เครื่องแกงของเราไปเลย เออ ปรุงไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงชูรสผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปก่อน เลยค่ะ กะเอานะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ผงนัว ใส่น้ำปลานะคะ เกลือเราใส่ไปตอนตำเครื่องแกงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะแกงง่ายๆค่ะทุกคน บางคนก็จะใส่บวบใส่นี่นะคะ แต่สองพี่น้องไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยฝนจะตก นะคะ แล้วก็จะปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะรอให้น้ำเดือดสักแป๊บนะคะ นะคะ ทุกคนก็เดือดแล้วนะคะโอ้เราลืมใส่ใบตะไคร้นะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่ผักไปเลย เราชิมแล้วอร่อยแล้วนะคะ
ก็ใส่อันนี้ก่อนไหม
ใส่ยอดผักติ้วใช่ นั่นแหละ ให้มันออกเปรี้ยวนะคะ เรากลัวมันเปรี้ยวมากแล้วก็ใส่แล้วก็ขึ้นแล้วก็ปรุงเลยก็ได้ค่ะใส่ไปเลย นี่นะคะอืมหอม อันนี้ผัก
หอมอะไร
ผักอีตูนะคะ ไม่หอมเห็ดไม่ใช่หอมมันไม่ใช่ใบแมงลักหอมหอมเห็ดเนี่ย
ใบแมงลักใบแมงลัก เออ
อืมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเนี่ยแกงเห็ดเผาะของเรานะคะ จะแซ่บอะค่ะ มาเถอะค่ะมากินข้าวกับสองพี่น้อง โอ้นี่นะคะทุกคน แกงง่ายๆนะคะทุกคน แต่ว่าเห็ดมันแพงเนาะมันก็เลยไม่ค่อยได้กินกันนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะวันนี้สองพี่น้องพามาทำกับข้าวนะคะมาแกงเห็ดเผาะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าสองพี่น้องจะพามาทำอะไรนะคะวันนี้เราพามาทำเนาะเดี๋ยววันหลังเราจะพามากินนะคะทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ